สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเฮียบอยนะครับวันนี้ก็ได้นำของขลังนะครับนะมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นชุดนี้เลยนะฮะงั่งนะพี่นะ งั่งตาแดงนะครับสายเขมรนะพี่นะชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับ พี่ๆที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสั่งจองกันได้เลยนะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับ เบอร์นี้มีเบอร์เดียวนะพี่นะ พี่ๆที่ สนใจนะครับก็รีบโทรเข้ามาจองกันนะฮะวันนี้มีมาแบ่งปันนะครับเจ็ดตนนะฮะเจ็ดองค์เท่านั้นนะครับ สำหรับพระเครื่องเครื่องรางของขลังของเรานะครับรับประกันแท้ให้ทุกองค์ทุกชิ้นนะพี่นะชุดนี้นะครับก็เป็นของดีของแรงสายเขมรนะพี่นะนี่นะครับงั่งตาแดงนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมเนื้อกันนะพี่นะเนื้อเป็นสำริดนะครับชุดนี้นะฮะนี่ครับ ฝังพลอยแดงนะฮะ นี่ฮะ เนื้อเป็นโลหะผสมนะพี่นะ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ เกรดเอียงนะฮะ เมตตามหาเสน่ห์นะพี่นะอันนี้คือที่สุดแล้วนะครับ ของสายเครื่องรางสายเขมรนะพี่นะงั่งตาแดงนะฮะ สวยทุกองค์นะครับ ชุดนี้มีอุดกิ่งนะพี่นะนี่นะครับ นี่ฮะ อุดกิ่งทุกตัวนะครับอุดกิ่งทุกองค์เลยนะฮะ นี่นะครับ อุดกิ่งทุกองค์เลยพี่นะ งั่งนะครับ งั่งตาแดงนะพี่นะ เป็นสายเขมรนะพี่นะชุดนี้นะครับ ห่วงเชื่อมนะฮะห่วงเชื่อมในตัวนะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆนะครับน่าบูชานะครับ อ่าเป็นงั่งนะพี่นะงั่งสายเขมรนะครับเมตตามหาเสน่ห์นะพี่นะ มหาเสน่ห์แบบสุดๆไปเลยนะครับนะอันนี้นะฮะของแรงนะพี่นะอย่าเล่นนะครับเล่นได้นะ <laughs> ของแรงนะพี่นะบูชากันได้นะครับนะสำหรับ ผู้ที่ต้องการนะครับพุทธคุณแรงๆแบบนี้นะฮะ งั่งตาแดงนะครับ อุดกิ่งนะครับนะทุกองค์เลยนะครับ เนี่ยนะครับแบบนี้เลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองเจาะเนื้อดูกันนะครับ เนี่ยดูเนื้อนะครับเก่าๆแห้งๆเลยนะครับ หน้าตาสวยๆคมๆนะพี่นะแบบนี้นะครับ อุดกิ่งนะฮะ เก่าสวยแบบนี้นะครับ งั่งตาแดงนะพี่นะเกล็ดเอียงนะฮะ สาย มหาเสน่ห์นะครับนะเมตตานะฮะเมตตามหาเสน่ห์นะครับ สายขลังสายแรงเลยนะพี่นะสายเขมรนะฮะ อ่ะพี่ๆที่สนใจนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้นำมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับเจ็ดองค์เท่านั้นนะฮะพี่ๆที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามานะพี่นะศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับ นี่นะครับเนื้อหานะฮะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ศูนย์หกสี่เก้าศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์ห้านะครับโทรมาได้เลยนะฮะ วันนี้มีมาแบ่งปันให้พี่เจ็ดองค์เท่านั้นนะครับ แบ่งปันบูชากันวันนี้นะพี่นะหนึ่งองค์นะครับหกร้อยบาทนะฮะสององค์ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ สี่องค์ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับมีบริการส่งฟรีให้ด้วยนะครับนะแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับโทรมาสั่งจองกันได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เก้าศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์หกสี่เก้าศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์ห้านะพี่นะ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับรับประกันแท้ให้ทุกองค์ทุกชิ้นนะครับ นี่นะฮะ ฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะพี่นะแบ่งปันของนะครับนะแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับทุกวันแบบนี้นะพี่นะฝากติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ อ่ะใครอยากได้นะครับนะใครอยากได้ก็รีบโทรมาเลยนะครับ ตาแดงสวยๆแบบนี้นะพี่นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะพี่นะฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับเนาะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆแบบนี้นะฮะที่นำเครื่องรางของขลังนะครับนำพระเครื่องมาแบ่งปันกันทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ